ตอนเช้า เป็นเวลาที่หลายคนควรจะรู้สึกสดชื่น มีพลัง และพร้อมเริ่มต้นวันใหม่ แต่สำหรับบางคนกลับรู้สึกเหนื่อย ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ตื่นมาพร้อมความเมื่อยขาปวดหลังเล็กน้อย หรือเห็นหน้าบวมใต้ตาคล้ำ ทั้งที่เมื่อคืนก็ไม่ได้อดนอน บางคนอาจคิดว่า เพราะเราอายุมากขึ้น ร่างกายมันก็ต้องเอาลงแบบนี้แหละ แต่จริง แล้ว ร่างกายของเรากำลังพยายามบอกอะไรบางอย่าง The Viste โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว หลายคนไม่เคยนึกเลยว่า สิ่งแรกที่เราดื่มตอนเช้า จะมีผลต่อสุขภาพของไต มากขนาดนี้บางคนชอบดื่มกาแฟแก้วใหญ่ทันที ที่ตื่นบางคนดื่มน้ำผลไม้กล่อง หรือชาเย็นที่มีน้ำตาลสูงทั้งหมดอาจทำให้ไตทำงานหนักตั้งแต่เช้า ทั้งที่ยังไม่ฟื้นตัวจากการพักผ่อนตอนกลางคืน ร่างกายเลยเกิดอาการอ่อนเพลียบวม และขับของเสียได้ไม่เต็มที่ ลองนึกภาพดูสิ ถ้าไตของเราต้องทำงานหนักแบบนี้ทุกวัน โดยที่เราไม่เคยรู้เลยว่า สาเหตุอยู่ที่เครื่องดื่มตอนเช้า แก้วเดียว มันก็ไม่ต่างอะไรกับการให้คนแก่ต้องแบกของหนักทุกวัน โดยไม่มีเวลาพัก วันหนึ่ง ร่างกายก็จะเริ่มส่งสัญญาณเตือน เหนื่อยง่ายขึ้น ปัสสาวะบ่อยขึ้น หรือความดันสูง โดยไม่รู้สาเหตุ บางทีคำตอบของความเหนื่อยในตอนเช้าไม่ได้อยู่ที่อายุ แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณดื่มทุกวันตั้งแต่เริ่มวันใหม่ ต่างหาก คุณลุงสมชายอายุ62ปี อาศัยอยู่ในอำเภอเล็กทางภาคเหนือของไทย เป็นคนอารมณ์ดีชอบทำสวนดูแลต้นไม้ และทุกเช้าจะเริ่มวันใหม่ ด้วยกาแฟดำร้อนๆหนึ่งแก้ว เป็นนิสัยที่ทำติดต่อกันมานานเกือบ 20 ปี เขาบอกว่า กาแฟคือเพื่อนคู่ใจตอนเช้าทำให้ตื่นตัว และรู้สึกเหมือนได้เริ่มวันใหม่อย่างสดชื่น แต่ระยะหลังนางมานี้ เขาเริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม ตื่นมาทีไรเหมือนมีอะไรหนักแน่นอยู่ในตัวมือเท้าบวมเล็กน้อย ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน และรู้สึกอ่อนเพลีย แม้จะนอนเต็มอิ่มวันหนึ่ง ตอนที่ไปตรวจสุขภาพประจำปี หมอเรียกเข้าห้องและบอกออยคังใจเย็นว่า ค่าการทำงานของไตเริ่มลดลงนะครับคำพูดนั้นทำให้คุณลุงถึงกับนิ่งไป ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมีปัญหาเกี่ยวกับไต เพราะเขาไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้าและยังออกกำลังกายเบาทุกเช้าหอกนั้นหมอบอกว่า บางทีสิ่งเล็กๆที่เราทำทุกวันโดยไม่รู้ตัว ก็อาจเป็นภาระของไตได้ คำพูดนั้นฝังอยู่ในใจของลุงสมชายตลอดทางกลับบ้าน คืนนั้นเขาเริ่มคิดทบทวนว่าตัวเองทำอะไรผิดไปหรือเปล่า จนในที่สุดก็นึกถึงกาแฟถ้วยโปรดที่ดื่มทุกเช้า หมอเคยพูดไว้ว่าคาเฟอีนและกรดในกาแฟอาจจะกระตุ้นให้ไตทำงานหนัก โดยเฉพาะตอนท้องว่างในตอนเช้า เขาเริ่มสงสัยว่าบางที ความเคยชินที่เรารัก อาจเป็นสิ่งที่ค่อยทำร้ายเราทีละนิดโดยไม่รู้ตัว วันต่อมาลุงสมชายตัดสินใจลองเปลี่ยนสิ่งเล็กในชีวิตเขา เริ่มต้นเช้าด้วยน้ำอุ่นผสมมะนาวแทนกาแฟ ตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆราวกับขาดอะไรไป แต่เพียงไม่กี่วันร่างกายกลับรู้สึกเบาขึ้น ผิวไม่แห้งเหมือนก่อน และอาการบวมลดลงอย่างเห็นได้ชัด ผ่านไป2 สัปดาห์ เขาเริ่มตื่นเช้าโดยไม่รู้สึกเหนื่อยอีกต่อไป เขายิ้มเมื่อเล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่า ไม่คิดเลยว่าแค่เปลี่ยนเครื่องดื่มตอนเช้า ชีวิตจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้ว้าทุกวันนี้ ลุงสมชายยังคงดื่มน้ำมะนาวอุ่นทุกเช้า บางวันก็สลับกับชากระเจี๊ยบหรือชารากแดนดิไลออน เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนได้คืนพลังชีวิตกลับมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเขาดังขึ้นในทุกเช้า พร้อมคำพูดง่ายๆแต่มีความหมายลึกซึ้งว่า บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายเรา คือการให้มันได้พักบ้าง เมื่อไม่ได้ยินคำว่าค่าการทำงานของไตลดลง หลายคนอาจรู้สึกกลัว บางคนรีบหายามากิน บางคนเริ่มค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แต่สิ่งที่คุณลุงสมชายเริ่มจากวันนั้นกลับเรียบง่ายกว่านั้นมาก เขาแค่ตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วเราจะช่วยให้ไตแข็งแรงขึ้นได้ยังไง โดยไม่ต้องพึ่งยาคำถามนี้ดูธรรมดา แต่กลับเปลี่ยนชีวิตเขาอย่างสิ้นเชิง เขาเริ่มสังเกตสิ่งที่ตัวเองดื่มทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ แก้วชาเย็น หรือน้ำผลไม้กล่องที่ดูเหมือนดีต่อสุขภาพ แต่กลับเต็มไปด้วยน้ำตาล และสารแต่งกลิ่น เขาเริ่มสงสัยว่า เครื่องดื่มเหล่านี้จริงๆแล้วช่วยหรือทำร้ายร่างกายกันแน่ทำไมดื่มแล้วถึงยิ่งรู้สึกเหนื่อยง่าย ปัสสาวะบ่อย และนอนหลับไม่ลึกเหมือนก่อน หลายคนอาจเคยเป็นแบบนี้ ตื่นเช้ามาด้วยความเคยชิน หยิบกาแฟหรือเครื่องดื่มหวานขึ้นมาดื่ม โดยไม่คิดอะไร เพราะคิดว่าแค่ให้รู้สึกตื่นตัวก็พอ แต่รู้ไหมว่าตอนเช้าเป็นเวลาที่ร่างกายกำลังล้างของเสียออก ผ่านทางไตและระบบขับถ่าย ถ้าเราดื่มของที่กระตุ้นเกินไป ไตก็ต้องทำงานหนักกว่าที่ควร จนบางครั้งไม่เหลือแรงพอสำหรับการฟื้นฟูตัวเองเลย คุณลุงสมชายเริ่มอ่านบทความและฟังคำแนะนำจากหมอหลายท่าน พบว่ามีเครื่องดื่มบางอย่างที่ช่วยปลุกไตอย่างอ่อนโยน เช่น น้ำอุ่นผสมมะนาว ชาสมุนไพรบางชนิด หรือแม้แต่น้ำขึ้นช่ายสดที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย แต่ขณะเดียวกันก็มีเครื่องดื่มอีกหลายชนิดที่เขาเคยคิดว่าดี เช่น น้ำผลไม้สำเร็จรูป หรือชาเขียวบรรจุขวด กลับมีน้ำตาลสูง และสารกันเสียที่ทำให้ไตทำงานหนักโดยไม่รู้ตัว เมื่อคิดถึงตรงนี้ เขาถึงกับนั่งนิ่งไปพักใหญ่ แล้วพูดเบาๆว่า ที่แท้ สิ่งที่เราดื่มทุกเช้า อาจเป็นตัวกำหนดว่าวันนั้นเราจะรู้สึกดี หรือรู้สึกเหนื่อยก็ได้ คำพูดนั้นเหมือนปลุกให้เขาเริ่มมองสิ่งเล็กๆรอบตัวใหม่ทั้งหมด แล้วคุณล่ะ เคยตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองไหม ว่าสิ่งที่คุณดื่มทุกเช้าเป็นเพื่อนแท้ของร่างกาย หรือเป็นภาระที่ทำให้ไตของคุณต้องทำงานหนักโดยไม่รู้ตัว บางทีคำตอบอาจไม่ไกลเกินเอื้อม แต่อยู่ในแก้วแรกของวัน ที่คุณเลือกดื่มเองทุกเช้า หลายคนอาจไม่รู้ว่าช่วงเวลาเช้าตรู่ที่เราตื่นขึ้นมานั้น เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังทำงานเงียบอยู่ภายใน โดยเฉพาะไต ที่ทำหน้าที่ขับของเสียและสารพิษออกจากร่างกาย หลังผ่านค่ำคืนที่ยาวนานตลอดทั้งคืน ทั้งเราตาของเราทำงานอย่างไม่หยุดพัก เพื่อกรองเลือด และขับสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการออกมาในรูปของปัสสาวะ แต่พอตอนเช้าสิ่งที่เราดื่มเข้าไปเป็นอย่างแรก กลับสามารถส่งผลต่อการทำงานของไตโดยตรง โดยที่หลายคนไม่เคยรู้เลย เมื่อเราดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูง เช่นกาแฟหรือชาเข้มจัดในขณะท้องว่าง คาเฟอีนจะกระตุ้นระบบประสาทและหัวใจทำให้ร่างกายตื่นตัวขึ้นก็จริง แต่ขณะเดียวกันก็ทำให้หลอดเลือดหดตัว และเพิ่มความดันภายไต ส่งผลให้ไตต้องกรองของเสียมากขึ้นในเวลาสั้น ซึ่งหากเกิดขึ้นทุกวันเป็นเวลานานไตก็จะเริ่มอ่อนแรงลง โดยไม่รู้ตัว นอกจากคาเฟอีนแล้ว น้ำตาลก็เป็นอีกตัวร้ายที่ซ่อนอยู่ในเครื่องดื่มยอดนิยมของคนไทย เช่นชาเย็นกาแฟเย็นหรือน้ำผลไม้กล่อง ที่ดูเหมือนดีต่อสุขภาพ น้ำตาลเหล่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะทำให้ระดับอินซูลินพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และร่างกายจะเก็บน้ำมากขึ้นเพื่อปรับสมดุล ส่งผลให้เกิดการบวม โดยเฉพาะบริเวณเท้าและใต้ตา ซึ่งเป็นสัญญาณเล็กๆว่าไตเริ่มทำงานหนักเกินไป เครื่องดื่มที่มีกรดสูง เช่นน้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้เปรี้ยวจัดก็สามารถทำให้ค่า pH ในร่างกายเสียสมดุลโดยนี้ เมื่อเข้าสู่กระแสเลือดจะทำให้ไตต้องเร่งปรับสมดุลของกรดด่างในร่างกาย ซึ่งยิ่งทำให้ไตเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า คุณลุงสมชายเองก็เพิ่งเข้าใจเรื่องนี้ หลังจากได้คุยกับคุณหมอ เคยคิดว่าการดื่มกาแฟหรือ ชาเข้มตอนเช้าเป็นเรื่องปกติ แต่พอรู้ว่ามันทำให้ไตทำงานหนักเกินไป เขาถึงได้เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมหมอ อธิบายว่า ตอนเช้า ร่างกายของเรากำลังขับของเสียออก หากเราดื่มสิ่งที่ไตต้องจัดการเพิ่มเข้าไปอีก ไตก็จะไม่มีโอกาสได้พักเลย เมื่อได้ยินแบบนั้นลุงสมชายถึงกับอึ้งและเริ่มเข้าใจว่า เหตุผลที่เขามักรู้สึกบวมและปัสสาวะบ่อย อาจจะไม่ใช่แค่เพราะอายุ แต่เป็นเพราะสิ่งที่เขาดื่มทุกเช้า โดยไม่เคยตั้งคำถามเลยต่างหากจริง ๆ แล้วร่างกายของเรานั้นชาญฉลาดมาก มันพยายามส่งสัญญาณเตือนผ่านอาการเล็กๆกัน เช่นเหนื่อยง่าย ผิวหมองหรือปัสสาวะบ่อย แต่เรามักมองข้ามเพราะคิดว่าเป็นเรื่องของวัย แต่เมื่อรู้ความจริงนี้เราจะเริ่มเห็นว่าเครื่องดื่มแก้วเล็กตอนเช้า นั้นมีอิทธิพลต่อสุขภาพของไตมากกว่าที่เราคิดไว้หลายเท่า เมื่อรู้แล้วว่าเครื่องดื่มบางชนิดสามารถทำร้ายไตได้โดยไม่รู้ตัว หลายคนอาจเริ่มตั้งคำถามว่า แล้วเราควรดื่มอะไรดีตอนเช้า เพื่อช่วยให้ไตกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง คำตอบคือ ไม่จำเป็นต้องพึ่งยาหรืออาหารเสริมราคาแพงเลย เพียงแค่หันมาเลือกเครื่องดื่มธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายขับของเสียได้ดีขึ้น และเติมพลังจากภายใน ก็สามารถเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดชื่นได้ทันที คุณลุงสมชายเอง ก็เริ่มเปลี่ยนชีวิตจากจุดนี้ หลังจากเลิกกาแฟตอนเช้า เขาลองดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำมะนาวและเกลือฮิมาลายัน ทุกวัน น้ำอุ่นช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย น้ำมะนาวมีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ส่วนเกลือฮิมาลายัน มีแร่ธาตุที่ช่วยปรับสมดุลอิเล็กโทรไลต์ในร่างกาย ลุงสมชายบอกว่าแค่สัปดาห์แรกเขารู้สึกตัวเบา ผิวดีขึ้น และไม่บวมเท้าเหมือนก่อน อีกเครื่องดื่มที่น่าสนใจคือ ชารากแดนดีไลออน ซึ่งเป็นสมุนไพรที่คนยุโรปใช้มานานเพื่อดีท็อกซ์ตับและไต รสชาติออกขมนิดๆแต่ช่วยขับปัสสาวะอย่างอ่อนโยนทำให้ไตได้พักและฟื้นตัว ส่วนน้ำคืนช่ายสดก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีมากสำหรับคนไทย เพราะคืนช่ายหาง่าย ช่วยลดความดัน และยังมีโพแทสเซียมที่ช่วยล้างโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกาย ในวันอากาศร้อน การดื่มชากระเจี๊ยบแดงเย็นก็เหมาะมาก เพราะช่วยลดไขมันในเลือดและขับของเสียได้ดี แต่ต้องไม่มีน้ำตาล แต่ต้องไม่เติมน้ำตาล ส่วนใครที่ชอบความหอมอ่อน ชาเขียวผสมขิงสด ก็เป็นเครื่องดื่มที่ให้ทั้งความอุ่น และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตดีเยี่ยม นอกจากนี้ชาผักชีฝรั่งและชาใบตะแหมก็ถือเป็นสมุนไพรฟื้นฟูไตที่มีประสิทธิภาพสูง ผักชีฝรั่งมีสรรพคุณช่วยขับปัสสาวะตามธรรมชาติ ส่วนใบตะแหมช่วยลดการอักเสบ และบำรุงระบบกรองของไตทำให้การขับของเสียดีขึ้น และอาการบวมที่ขาได้อย่างเห็นผล สิ่งสำคัญคือไม่จำเป็นต้องดื่มครบทั้ง7ชนิดในวันเดียว แค่เลือกอย่างน้อยเองชนิดที่เหมาะกับร่างกายและรสชาติที่ชอบ แล้วดื่มเป็นประจำทุกเช้าก่อนอาหาร สัก 15-20 นาที ร่างกายจะค่อยปรับตัวระบบขับของเสียจะทำงานดีขึ้น และคุณจะรู้สึกได้ถึงพลังสดชื่นตั้งแต่ภายใน เพียงเครื่องดื่มแก้วเล็กๆในตอนเช้า ก็สามารถเปลี่ยนสุขภาพได้จริง หากเลือกสิ่งที่ไตของเรารัก และไม่ต้องทำงานหนักเกินไป เหมือนคุณลุงสมชาย ที่ตอนนี้กลับมามีแรงเดินออกกำลังกายตอนเช้าได้ทุกวัน และยิ้มพร้อมพูดว่า ไม่คิดเลยว่าแค่เปลี่ยนเครื่องดื่มตอนเช้า ชีวิตจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้ หลังจากที่คุณลุงสมชายเริ่มเปลี่ยนจากกาแฟเป็นชาแดนดีไลออน ทุกเช้าชีวิตของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไป โดยไม่รู้ตัว ผ่านไปเพียง2 สัปดาห์ เขาสังเกตเห็นความแตกต่างเล็กๆ ที่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนวัยกว่า 60 ปี อย่างแรกคืออาการบวมที่ขาและข้อเท้า ซึ่งเคยเป็นประจำทุกเช้า เริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อก่อนเพียงแค่ลุกจากเตียงหรือเดินไปหลังบ้าน รู้สึกเหมือนขาหนักและตึง แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าขาเบาขึ้นเดินได้สบายขึ้นอีกสิ่งหนึ่ง ที่ลุงสมชายสังเกตเห็น คือสีของปัสสาวะที่เคยเคิ้มและมีกลิ่นแรงกับไหลส์และปกติขึ้น เขายิ้มแล้วพูดกับภรรยาว่า เหมือนร่างกายมันเริ่มสะอาดขึ้นจากข้างใน ซึ่งนั่นคือสัญญาณดีของการที่ไตเริ่มทำงานได้ดีขึ้น ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนก่อน เพราะได้รับการช่วยเหลือจากสมุนไพรที่อ่อนโยนและปลอดภัยทุกเช้า หลังจากดื่มชาแดนดีไลโอน ลุงสมชายมักจะเดินออกไปในสวนหลังบ้านสูดอากาศลึกๆแล้วรู้สึกเหมือนได้รับพลังใหม่ เขาเล่าว่า ก่อนหน้านี้ตื่นมาก็รู้สึกเหนื่อยไม่อยากทำอะไร แต่ตอนนี้ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกอยากรดน้ำต้นไม้ อยากขยับตัว ความรู้สึกเบาสบายในร่างกายทำให้จิตใจก็สดใสตามไปด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือภรรยาของลุงเองก็เริ่มสังเกตว่า เขาดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ผิวหน้าดูไม่หมองเหมือนก่อน อารมณ์ดีขึ้น ไม่หงุดหงิดง่าย เหมือนช่วงที่ร่างกายอ่อนเพลียเธอบอกว่าเขาเหมือนกลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้ง เหมือนลุงสมชายตอนยังหนุ่มที่ชอบเดินเล่นยามเช้า แม้จะเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแค่แก้วชาในตอนเช้า แต่ผลลัพธ์กลับชัดเจนและอบอุ่นใจ เขารู้สึกเหมือนร่างกายได้ฟื้นฟูจากภายใน ทุกระบบเริ่มทำงานสอดคล้องกันอีกครั้ง ไม่เหนื่อยง่าย ไม่ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน และนอนหลับได้ลึกขึ้น ร่างกายเหมือนเบาขึ้น สดชื่นกว่าเดิมมาก เขาพูดด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ มันไม่ใช่เพราะเวทมนต์หรือยาวิเศษ แต่เพราะเขาเลือกสิ่งที่อ่อนโยนต่อไต และให้เวลาแก่ร่างกายได้พักฟื้นอย่างธรรมชาติ นี่คือพลังของการฟังร่างกายตัวเอง และให้สิ่งที่เหมาะสมกับวัย เมื่อไตแข็งแรงขึ้น ร่างกายทั้งระบบก็เปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ แค่2 สัปดาห์ แต่เหมือนกลับไปมีพลังอีกครั้งในชีวิตประจำวัน ที่เรียบง่ายและสุขใจ อย่าปล่อยให้ไตของคุณต้องทำงานหนักทุกวัน โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะไตเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยกรองของเสียและรักษาสมดุลในร่างกาย หากไตเหนื่อยล้า ร่างกายก็จะเริ่มส่งสัญญาณเช่นขาบวมใบตาบวม เหนื่อยง่าย หรือแม้กระทั่งนอนหลับไม่สนิท สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาของวัย แต่แท้จริงแล้วมันเป็นสัญญาณเตือนให้เราหันมาดูแลสุขภาพให้ถูกวิธีการเปลี่ยนแค่เครื่องดื่มตอนเช้า ให้เหมาะสม สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล น้ำอุ่นผสมน้ำมะนาวเกลือหิมาลายัน หรือชาแดนดีไลออน น้ำคืนชายสดชากระเจี๊ยบแดงชาเขียว ผสมขิงสดชาผักชีฝรั่งและชาใบตะแหมล้วนเป็นตัวเลือกธรรมชาติที่ช่วยฟื้นฟูไตขับของเสีย และเติมพลังให้ร่างกายทุกวัน เพียงเริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่เหมาะสม ร่างกายก็ได้รับของขวัญชิ้นเล็กๆเดียวแต่ทรงคุณค่าที่จะทำให้คุณรู้สึกเบาสดชื่น และเต็มไปด้วยพลัง ลองคิดดูว่าเพียงแก้วน้ำเล็กตอนเช้าก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลตัวเองอย่างแท้จริง มันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนหรือแพงเกินไป แต่เป็นการให้ความรักกับร่างกายตัวเองทุกวัน เหมือนที่ลุงสมชายเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยรอยยิ้มและความสดชื่น เพราะเขาเลือกสิ่งที่ดีต่อไตทุกครั้งที่คุณยกแก้วน้ำหรือชาในตอนเช้า ให้คิดว่านี่คือของขวัญชิ้นพิเศษที่คุณมอบให้กับร่างกายตัวเอง ไตของคุณจะขอบคุณ และร่างกายทั้งหมดจะตอบแทนด้วยพลังความชื่นและความสบาย ที่คุณจะรู้สึกได้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มดูแลอย่างจริงจัง เมื่อคุณได้รู้จักกับ 7 เครื่องดื่มตอนเช้า ที่ช่วยฟื้นฟูไตล้างสารพิษ และเติมให้ร่างกายแล้ว ลองเริ่มจากการเลือกสักหนึ่งชนิดมาดื่มในทุกเช้าอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มสังเกตความแตกต่างเล็กๆที่สะสมเป็นผลลัพธ์ใหญ่ ร่างกายจะรู้สึกเบาสบายขึ้น ผิวพรรณสดใสขึ้น และพลังชีวิตกลับมาเหมือนวันเก่า ที่คุณยังมีแรงทำกิจกรรมทุกเช้าโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มโดยความตั้งใจและความต่อเนื่อง อย่ามองข้ามความเรียบง่ายของการดื่มน้ำหรือชาแก้วเล็กแจง เพราะนี่คือการมอบขวัญล้ำค่าที่สุดให้กับร่างกายของคุณเอง ทุกครั้งที่คุณยกแก้วน้ำขึ้น ดื่ม คือการบอกกับตัวเองว่าคุณห่วงใยและให้ความสำคัญกับสุขภาพของไอและร่างกายทั้งหมด ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนในครอบครัวได้รู้ เพื่อให้ทุกคนได้เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการดูตัวเองอย่างชาญฉลาด และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีทุกเช้า เราจะมีวิธีง่ายๆ และปลอดภัยที่คุณสามารถทำตามได้จริงทุกวัน เพื่อให้ชีวิตคุณมีพลังสดชื่นและสุขภาพดีจากภายในเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่เช้านี้ เพราะทุกแก้วน้ำทุกคำชาคือก้าวแรกสู่การฟื้นฟูร่างกายอย่างยั่งยืน และเป็นการสร้างนิสัยดีที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีกว่าที่เคยเป็นมา